สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้เราซื้อจะมาสอนในเรื่องของสถานที่เหมือนอาทิตย์ที่แล้ว แต่จะเพิ่มเติมตรงที่จะสอนประโยคคำถามไปนะคะว่าไปไหนอยู่ไหนนะคะ และตอบว่ายังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ ในในประโยคที่เราซื้อเอามาให้นะคะ ก็คือ你去哪你去哪คุณไปไหนใช่ไหมคะ你ก็คือคุณ去ไป哪ก็คือไหนนะคะ เวลาเราตอบแล้วก็ตอบว่า我去邮局ก็คือฉันไปไปรษณีย์หรือฉันไปไหนเราก็ใส่สถานที่นั้นลงไปนะคะ ถามว่าคุณไปไหนเราก็ตอบว่าฉันไปถ้าถามว่าคุณอยู่ไหนเราก็ตอบว่าฉันอยู่นะคะ我在นะคะอาทิตย์ที่ผ่านมาเราเรียนว่าฉันอยู่ ฉันไป ฉันมาใช่ไหมคะแต่อันนี้มีคำถามมาด้วยว่าฉันคุณไปไหน แล้วก็คุณอยู่ไหนนะคะมีแค่สองประโยคเท่านั้นแต่พอเราเป็นคำถามปุ๊บจะไม่มีว่าฉันมาไหนนะคะจะมีแค่คุณไปไหนกับคุณอยู่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบแค่ว่าฉันไปตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้นะคะตามด้วยสถานที่นะคะ สถานที่นี้เอาตามที่นักเรียนอยากเอามาใส่ก็ได้หรือเอาตามที่อาทิตย์ที่แล้วเรียนมาก็ได้นะคะ การบ้านก็คือนักเรียนก็เขียนประโยคนะคะหนีชื่อนะคุณไปไหนแล้วแล้วก็ตอบว่า我去ตามด้วยสถานที่เอาตัวแบบตามนี้เลยนะคะแบบนี้สองประโยคแล้วก็我在ใช่ไหมคะ我在อันนี้ตกไปหน่อยนะตกกรอบถามว่าหนีใจหนาคุณอยู่ไหนใช่ไหมคะเราก็บอกว่า我ก็คือฉัน我在จุดจุดจุด市场ก็คือฉันอยู่ตลาดแต่ถ้าเราไม่เอาตัวแดงเราจะเปลี่ยนสถานที่เป็นตัวอื่นก็ได้นะคะแล้วแต่เราเลยอันนี้ก็คือไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะนักเรียนลองไปทำดูนะถ้ายังไงวันนี้ก็สอนไม่เยอะเลยถ้ายังไงก็ลองไปทำดูนะคะวันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
再见。